ละครชีวิตรัก แม่เลี้ยงต่างดาวตอนที่สองณดาวเนกาทีฟมนุษย์ทุกคนอยู่กันคล้ายๆกับดาวโลกแต่พวกเขาสื่อสารกันโดยใช้พลังจิตไม่ต้องกินอะไรมากมายเพราะแค่มีแคปซูลกินครั้งเดียวอิ่มได้เป็นเดือนจึงเป็นชีวิตที่น่าเบื่อไร้สีสันพวกเขาจึงอยากศึกษาชีวิตของมนุษย์โลกที่แสนจะมีชีวิตชีวา พวกเขาทำการทดลองหลายอย่างส่งตัวแทนลงไปศึกษาโลกมนุษย์ทุกปีจนตอนนี้ดาวเนกาทีฟมีอะไรหลายอย่างคล้ายโลกมนุษย์มากแล้ว คิดถึงแสงสุรีเหมือนกันนะ เขาไปปฏิบัติหน้าที่ครบหนึ่งปีเดี๋ยวก็กลับมา วันนี้เราจะคัดเลือกเด็กรุ่นต่อไปที่จะถูกส่งไปยังดาวโลกและจำเป็นต้องเรียนภาษาของประเทศที่ส่งไป คนต่อไปคือเด็กชายอลันลูกชายของเจ้า ได้สิข้าไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคนที่ได้รับเลือกคือคนที่จะได้รับเกียรติยศสูงสุดจากพระราชา ดี ลูกเธอต้องถูกส่งไปที่ประเทศจีนในอีกสิบห้าปีข้างหน้าเธอจงฝึกหัดภาษาจีนให้คล่องเอาไว้ให้เขาสื่อสารเข้าใจไหม แดดดี้ เข้าใจค่ะรับทราบ ทรงรบกลับมาจากทำงานจึงนั่งดูทีวีเพื่อรอลูกสาวกลับมา แสงสุรีกลับบ้านมาพร้อมเมจิเขาเห็นก็แปลกใจเพราะคิดว่าหญิงสาวจำทางกลับบ้านได้และกลับไปแล้ว เธอไปไหนมาเนี่ยฉันหาทั้งวันเลย ไปโรงเรียน ฮะ เธอเรียนที่ไหนจำได้แล้วเหรอว่าตัวเองเรียนที่ไหน เรียนกับเมจิ ฮะ เรียนกับเมจิแต่เมจิเป็นนักเรียนอนุบาลอย่าบอกนะว่าเธอไปเรียนกอไก่ขอไข่กับเมจิน่ะฮะแสงสุรี ไม่ใช่ใช่ไปเรียนมาครูให้ทำแบบนี้กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้านา เป็นยังไงบ้างเก่งไหม คุณพ่อ เฮ้ยมาเรียกฉันว่าพ่ออีกโอ้ยเต็มบาทหรือเปล่าเธอฮะเนี่ยแสงสุรี ชายหนุ่มส่ายหน้า เอาละเอาละเอาละไปแยกย้ายกันอาบน้ำไปจะได้กินข้าวกัน ดาวเนกาทีฟก็อาบน้ำคล้ายๆกับมนุษย์โลก เพียงแค่ยืนเฉยๆสบู่กับฟองน้ำก็คอยขัดตัวให้เองและเมื่อจะล้างฟองสบู่น้ำก็ฉีดมาล้างตัวทุกทิศทุกทางโดยอาศัยพลังจิต ท้ายร่างกายก็จะสะอาดหมดจดสำหรับการใส่เสื้อผ้า ขณะกำลังอาบน้ำฟอกสบู่เสร็จแล้วแต่อยู่ๆน้ำก็ไม่ไหล สุรีตกใจพยายามใช้กระแสจิตสั่งให้มันทำงาน มาเร็วๆสิทำไมไม่ไหลทำไมไม่ไหลทำไมไม่ไหล ไหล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  ไหล แสงสุรีตะโกนด้วยความเคยชินเพราะเคยสั่งการด้วยกระแสจิตและเสียงที่ดาวเนกาทีฟ ด้านนอกทรงรบกำลังนั่งอยู่เขาสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงดังมาจากห้องน้ำไหลสิไหลสิไหลสิ แสงสุรี แสงสุรีเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นแสงสุรี ทรงรบพยายามเคาะประตูห้องน้ำด้วยความตกใจเพราะคิดว่าเธอเป็นอะไรไปแล้ว ประตูเปิดออกแสงสุรีเป็นคนเปิดเองเขาตกใจเมื่อเห็นว่าหญิงสาวสวมผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียว บ้าจริงทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน ต้องแต่งด้วยเหรอยังอาบไม่เสร็จเลยน้ำไม่ไหล ถ้ามีคนอื่นเข้ามาในห้องน้ำต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน กติอาบเสร็จเสื้อผ้ามันก็แต่งของมันเอง แล้วเมื่อกี้ร้องทำไม น้ำไม่ไหล ชายหนุ่มไปดูให้เขาไม่กล้าหันมามองเธอที่ยังยืนสวมผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแล้วหญิงสาวก็ทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเมื่อเข้าไปนั่งฉี่ในชักโครกโดยที่เขายังอยู่ตรงนั้น เฮ้ยแสงสุรีเธอจะฉี่ตอนฉันอยู่ในห้องน้ำด้วยไม่ได้ แล้วต้องฉี่ตอนไหน จีบอกว่าถ้ารู้สึกปวดปวดท้องต้องฉี่ โอ้ยฉันอยากจะบ้าตาย สอนลูกแล้วยังต้องมาสอนเธออีกเหรอเนี่ยเอาละเอาละเดี๋ยวอาบน้ำให้เสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกันยาว เมจิพาแสงสุรีมาดูโทรทัศน์หญิงสาวตื่นเต้นมากกับการดูทีวีครั้งแรก ดูและพยายามจำทุกอย่างในหน้าจอ คนนั้นชื่อณเดชน์ ใช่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 คนนี้ชื่อณเดชน์พี่จำดีมากเลยความจำดีมากเลยนะ คนนี้เขาชื่อยาย่าทั้งสองคนเป็นแฟนกันจำได้หรือเปล่าพี่แสงสุรี แฟนคืออะไรหรอ อ้าว ทำไมง่ายๆแบบนี้พี่ไม่รู้จัก แค่คำว่าแฟนก็ไม่รู้จักหรอ โง่จัง โง่จัง อุ๊ย ขอโทษขอโทษ คุณพ่อบอกว่าไม่ให้ว่าใครแบบนี้ พี่แสงสุรี พี่อย่าฟ้องพ่อนะ หนูขอโทษ ฟ้อง โง่จัง ขอโทษ แสงสุรีพยายามจำทุกประโยค ในโลกมนุษย์ช่างมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย ที่บ้านของพี่ไม่มีทีสีแบบนี้ ไม่ใช่ทีสี ทีวี พี่แสงสุรีเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ทีวี ทีวี บ้านพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมไม่มีทีวี ดาวเนกาทีฟ หมู่บ้านดาวเนกาทีฟเหรอ ไม่เคยได้ยินเลย บ้านพี่อยู่บนโน้น เวลาจะมีใครมาที่นี่ก็ส่งยานมา ยานของเรามีชื่อว่า ยู เอฟ โอ เฮ้ย พี่แสงสุรี นั่นมันมนุษย์ต่างดาวนี่นา พี่เป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ ใช่ เรามาจากดาวดวงนั้น ดาวเนกาทีฟ ห่างจากดาวพลูโตหนึ่งพันปีแสง ไกลมาก <laughs> แต่หนูไม่เชื่อหรอก มนุษย์ต่างดาวต้องหน้าตาประหลาดประหลาดเหมือนเอเลี่ยน แต่พี่สวยมาก แล้วก็หน้าตาเหมือนพวกเราทุกอย่าง ทำไมไม่เชื่อล่ะ พี่พาไป เอาไหม ได้เหรอ ได้สิ แต่อย่าบอกพ่อนะ ถ้าบอกพ่อนะ พี่โดนดูแน่ โดนดู พี่แสงสุรี โดนดุ ใช่ใช่ใช่ โดนดุ เฮ้ย พูดกับพี่แสงสุรี เหนื่อยเหนื่อย แสงสุรีอาศัยอยู่ที่บ้านของทรงรบ เขาสอนงานเธอแป๊บเดียว หญิงสาวก็ทำเป็นหมดทุกอย่าง และทำได้รวดเร็วมากจนเขาแปลกใจ ทำอาหารเหรอ ไม่เห็นจะยาก สบายมาก ซักเสื้อผ้าเหรอ ไม่เห็นจะยาก สบายมาก เฮ้ย ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย เมียใหม่นายทรงรบเป็นผี ผีแน่ๆเลย ทำเสื้อผ้าลอยได้เฮ้ย เรื่องนี้ต้องขยาย จบไปแล้วนะคะน้องๆ สำหรับเรื่องแม่เลี้ยงต่างดาวค่ะ แหวกแนวเป็นแนวแฟนตาซีดูบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กัน และไปดูอีกช่องหนึ่งคือช่อง บี บี แซด Gaming นะคะ ตอนนี้ลงเรื่องนางสาวทัดดาวเอาไว้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ